อ่ะ มา ปล่อยนางไว้หลายวันแล้วค่ะ ถึงเวลาแล้วเนาะ ถึงเวลาแล้วที่จะจัดการกับนางนะคะ ก่อนที่นางจะอำลาไปตามกาลเวลา เราก็เก็บนางซะก่อนเลย นี่จ้ะ ปล่อยนางไว้นานแล้วนะคะ ตั้งแต่ก่อนนู้นเลยนะ ก่อนจะไปเที่ยวอีกนะ อ่ะ เก็บค่ะทุกคน เก็บค่ะทุกคน อ่า อันนี้น้อยๆก็เก็บไปเถอะ นี่ เก็บเก็บ พอดียืมโทรศัพท์คุณสาถ่ายนะจ๊ะ โทรศัพท์คุณสาไม่มีแบบกันสั่นนะทุกคนต้องแบบว่าระมัดระวังมากๆเลย อืม เดี๋ยว เอาถุงย่ามมาใส่ด้วย โทรศัพท์คุณสาไม่มีกันสั่นต้องบรรจงมากๆในการถือ มันจะแกว่งไปแกว่งมา นี่เลยค่ะ เก็บมัน เก็บไปเลยเพราะว่าเขาสู้ทนอยู่กับความหนาวมานานแล้ว ตอนกลับจากไปเที่ยวกลับมา ก็นึกว่าไปซะแล้ว มันแห้งไปเลยเนาะ เพราะมันหนาวมาก ตอนนี้เมื่อสองสามวันนี้มีอากาศชุ่มชื้นขึ้นมาหน่อยมีฝน นางก็เลย นางก็เลยอวบน้ำขึ้นมานะ นางก็เลยแบบว่าชื่นขึ้นมา เก็บแบบนี่นะคะ เก็บแบบว่าระวัดระมัดระวังมาก กลัว กลัวโทรศัพท์ตาลาย กิ่งเดียว กิ่งเดียว เก็บไปเลย เก็บไปเลย เอาไว้นางก็จะไม่โตเต็มที่แล้ว นางก็จะประมาณนี้แหละ เพราะมันหนาวค่ะ นั่นนะ อืม กลุ่มนี้ก็กำลังบานนะจ๊ะ ไอ้เล็กๆนี่ก็ยังมีเยอะอยู่ เดี๋ยวเราจะเก็บสิจ๊ะ เอาดอกใหญ่ๆไปก่อนเก็บเก็บเก็บเอาเฉพาะที่เข้าบานๆไปก่อนเนาะที่ยังแบบเล็กๆยังอีกเยอะเลย นี่จะปล่อยไว้ก่อนเนี่ยทุกคนเยอะเลยเนี่ย มันจะมี ตรงนี้อีกนะ ดูทุกคน เห็นไหมนู่น <laughs> เต็มเลยเล็กๆนู่นอีก โอ้ นี่ เยอะอยู่นะ จะปล่อยไว้หรือจะเก็บเลยดีนะ เอาไงดี จะปล่อยเธอไว้หรือจะเก็บเลยดี เยอะอยู่นะเนี่ยเอาไว้อีกสักหน่อยไหม แต่เขาก็โดน โดนความเย็น ห่อเหี่ยวไปหมดแล้วเนี่ย ห่อเหี่ยวไปหมดแล้ว เยอะอยู่นะ เอาไปสักหน่อย ที่ เพราะว่าเขาโดนความเย็นทุกคน มันหนาวมากช่วงนั้น <laughs> เดี๋ยวไปโดนน้ำเขาก็ฟูนะ คือมันเย็นมันหนาวไงมันก็เลย เหี่ยวเหี่ยวแบบนี้ เดี๋ยวพอเขาไปโดนความเย็นเขาก็ฟูหรือจะปล่อยไว้อีกสักหน่อย เดี๋ยวปล่อยไว้อีกสักหน่อยก็แล้วกัน อันนี้อันนี้เอาได้อยู่ มันยังไม่โตมากแต่แบบว่า ดูอาการแล้ว มันหนาวอะปีเนี้ย ดูอาการแล้วจะ โดนความเย็น ห่อเหี่ยวไปหมด <laughs> เดี๋ยวพอเราไปแช่น้ำเขาก็ฟูนะโดนน้ำขึ้นมาเขาก็ฟูโอ้เยอะเลยข้างใต้นี่ ร่วงร่วง มองไม่เห็นไม่ได้ก้ม เอามือคำเอา นี่ ประมาณนี้เยอะอยู่ เดี๋ยวปล่อยไว้อีกสักหน่อยก่อนเนาะนี่